สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้จะมาบอกของ rare นะครับผมถามว่า rare ไม่ rare ไม่รู้นะครับผมแต่ที่รู้ GM บอกว่า rare นะครับเพราะว่ามันจะไม่กลับมาเลยนะครับผมมีระยะเวลาแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 นะครับผมก็คือทางด้านของมีดนะครับผมมีด Assassin's Creed นั่นเองนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะก็กิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 จนถึงวันที่ 6 จะมีของเสียตังค์มานะครับผมก็ประมาณนี้เลย และสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับผมว่าเอ้ย ผมไม่มีเพชรผมจะทำยังไงดีมีวิธีแก้ยังไงนะครับผมก็เติมเพชรไปฟรีเดี๋ยวพี่บอกนะครับผมแล้วพี่กดเข้าไปดูตรงปฏิทินมันยังมีอันนี้อยู่ที่จริงมันน่าจะหมดไปแล้วพี่ที่จริงพี่จะไม่เอานะครับผมก็ประมาณนี้เลย ชุดนี้ก็ได้เลยนะเกิด top up และสำหรับคนที่หาเงิน top up แบบฟรีๆบัตร TrueMoney แบบฟรีๆนะครับผมขอแนะนำแอปนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมหาเงินใช้หาเงินเที่ยวขอแนะนำแอปนี้เลยนะครับผม Happy Dummy นะครับผมแค่เล่นเกมก็ได้เงินได้บัตร True Money ไปเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมก็ใช้ทางด้านของ coin ในการแลกนะครับ กดตรงนี้เลย แต่ก่อนอื่นสำหรับคนที่อยากรู้ว่าแลกยังไงมาดูนี่นะครับผมสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างให้กดคำว่าเชิญก่อนนะครับผมเชิญปุ๊บมันจะได้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนกดคำว่าผูกก่อนนะครับผม ผูกตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมบอกไว้ก่อน อย่าลืมใส่โค้ดตรงนี้นะครับผมถ้าไม่ใส่จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับผมก็เป็นโค้ดของพี่เอง จะได้ coin เพิ่มไปด้วยนะครับเพื่อไปแลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยขอแนะนำเลยเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผม ทีนี้เราก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มี coin เยอะแล้วเล่นได้ coin เยอะนะครับ กดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาให้แลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยเลือกเอาครับ300 500 150นะครับผม มันก็จะขึ้นโค้ดแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็เอาตรงนี้ไปเติมเกมได้เลยนะครับผมนี่เลยไปเติมเพชร Free Fire หรือจะเติมคูปอง ROV หรือจะเติมเป็นบัตร True Money ใช้อย่างอื่นได้เลยขอแนะนำแอปนี้เลยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใส่อย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับผมรับบัตร True Money แบบฟรีๆเลย อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยก็จะได้ coin เพิ่มไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าพี่เอาเงินมาจากไหน ก็คือถามว่าพี่เติมเพชรก็เติมเพชรเอาเงินมาจากไหนก็เอาเงินมาจากแอปนั้นก็คือบัตร True Money เติมเข้าไปใน True Money Wallet นะครับเราก็ให้มันหักนะครับผมมาดูกัน ก็พี่ก็จะเล่นอีกเครื่องนะ ก็ตอนนี้ก็จะกดอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะเติมทางด้านของแพ็ครายอาทิตย์ก่อนนะครับผมก็จะได้มา100เพชรก็เป็น900นะครับผม1,900นะครับผม กดปุ๊บนี่นะครับผมมันจะได้มาอย่างนี้นะครับ100เพชรนะครับผม ทีนี้เราก็สำหรับคนที่เล่นแอปนั้นแล้วเชิญเพื่อนเยอะๆก็จะได้ coin เยอะก็กดโหลดแล้วก็ไปเติมทางด้านของเพชรได้เลยนะครับผม เอ๊รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นทางด้านของ Super VIP ไม่ใช่หรอแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้อ๋อมัน bug อยู่เหรอเดี๋ยวรอก่อนนะครับผมสักครู่หนึ่งนะเหมือนว่าเราเพิ่งเติมไปแล้วมันนะ ก็เดี๋ยวค่อยกลับเข้ามานะครับผมที่จริงมันต้องเป็นแบบ Super VIP รับตรงนี้ได้อีก 50 กับ 15 เพชรนี่มันน่าจะรับได้ทั้งหมด 3 ช่องเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็ค่อยกดกลับเข้ามานะครับมันยังเอออยู่นะครับเพราะเราเพิ่งเติมไว้เมื่อกี้นะ เติมไป 59 นะครับถ้าเกิดเติมใน Shopee นะครับผมก็พี่ก็เอาเงินมาจากแอปนั้นเนี่ย ประมาณนี้นะก็ขอแนะนำเลยนะสำหรับคนที่สนใจนะไม่สนใจก็ไม่เป็นไรดูเฉยๆได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ rare กันแต่งงกับตรงนี้มากเลยมันเป็นไรวะช่างมันช่างมันช่างมันค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะครับว่ามันจริงไหมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ rare ดีกว่านะครับผมประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมมาเรามาลุยกันดีกว่านะครับผมซึ่งจะบอกเลยว่ากิจกรรม Assassin's Creed จะไม่กลับมาแล้วนะครับผมถ้าเกิด สิ้นสุดกิจกรรมนี้ก็คือยาวไปเลยยาวไปเลยก็คือจะไม่กลับมาเหมือนหูแร็กนะแล้วก็หัวค้างคาวอะไรประมาณเนี้ยไม่กลับมาเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าของ rare นะครับไม่ใช่ของ2ชิ้นนี้นะ ซึ่งของชิ้นเนี้ย2ชิ้นเนี้ยมันน่าจะออกไปตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ออกก็ถือโอกาสเติมมันซะเลยสิ มันบอกว่าหมดวันที่3แต่นี่วันที่5แล้วยังไม่หมดนะครับผมก็นี่เลยพูดถึงของ rare ก็เป็นระดับสีทองนะครับผมก็คือนี่เลยออกแบบมาเพื่อความ เพื่ออะไรเพื่อความคนระดับสูงสุดคือคมอ๋อความคมนะครับผม คมระดับสูงสุดก็คือเป็นมีดสั้นของ Assassin's Creed นะครับผม ถ้าเติม299ใช่ไหมก็ top up นะครับผมพี่ก็เอาเงินมาจ่ายตรงนั้นเดี๋ยวก็จะเติมให้ดูนะครับผมก็คือได้บัตร TrueMoney มานั่นแหละถ้าเกิดเติม299เพชรเราก็จะได้ทั้งของ2ชิ้นนึงเลยนะครับผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปโฟกัสตรงนี้นะก็คุ้มอยู่นะ ใครที่รีบเติมไปก็เรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมพี่ดันไม่ชอบชุดนี้ไงแต่ในเมื่อมีดมันมาก็เอามันไปเดี๋ยวจะทำการเติมเลยนะครับผมนี่เรียบร้อยกดโทรศัพท์อีกเครื่องได้แล้วนะครับผมนี่เลยประมาณนี้เลยเอาเงินมาจากแอปนั้นเนี่ย Happy Dummy นะครับผมก็อย่าลืมคนสนใจก็ลองไปโหลดเล่นดูเชิญเพื่อนเยอะๆก็จะได้ coin ไปแลกบัตร TrueMoney นะครับผม พูดถึงมีดตัวนี้นะครับผมบอกเลย rare นะครับผม GM บอกแล้วว่า rare เวอร์นะครับผม rare มากด้วย มีหนำซ้ำยังถือในล็อบบี้ได้จริงด้วยหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับผมกับมีดเล่มนี้3เล่มอ่ะที่จริงเป็นมีด3เล่มที่จริงมันมี skin อีกอัน skin นึงคือ skin <coughs> เฮ้ย skin รองเท้าแตะนะครับผม ก็อยู่ในโหมดมีดบินนั่นเองนะครับผม Assassin's Creed นะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า มันเท่จริงหรือเปล่าครับผม ไปนี่เลยนะครับผมประมาณนี้เลยกดรับมาเลยครับผมนี่เรียบร้อยสวมใส่เรียบร้อยเดี๋ยวขอกดเข้าไปดูเพชรก่อนเมื่อกี้เติมมีอยู่ 1,900 ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 2,500 แล้วนะครับผมก็เกิดใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับก็จะได้เพชรอย่างนี้เอากดรับตรงนี้ไปอีกดิ50กับ15เพชรนะครับกดรับได้ด้วยนะนี่เห็นป่ะ นี่เป็นไงเรียบร้อยนะครับผมกดรับได้ด้วยนะนี่เห็นป่ะ บอกแล้วมันรับได้เห็นป่ะถ้าเกิดเราเติมรายเดือนมันจะได้เยอะอย่างนี้แหละ ก็รับไปอ่ะ 2,000 กว่าเพชรนะครับเดือนหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้อยากได้อะไรก็ได้นะครับผมมีหนำซ้ำยังมีการเติมทางด้านของเติมสะสมอีกนะครับผมก็รับได้อีกนะตรงนี้นะนั่นแหละมีวิธีหาเพชรก็คือแอปนั้นแหละเชิญเพื่อนให้เยอะๆนะครับผมสำหรับคนที่สนใจก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างแหละโหพี่บอกเป็น10รอบแล้วก็ไม่บอกแล้วแหละโอเคเรามารีวิวกันต่อนะครับผมมา ก็บอกคนไม่มีเพชรเนาะโอเคมาดูมีดนะครับผมดูใกล้ๆกันเลยโอ้โหโคตรสวยโคตรตึงโคตรโดนโคตรได้นะครับผมบอกเลยว่านักฆ่าของจริงถือได้ด้วยเอาดิถือได้ด้วยนะครับผมเป็นมีดสี ออกเงิน เงินแล้วก็คือมันคมอ่ะแล้วก็มีเปลวเลือดนะครับผมหรือแบบเปลวมันจะพูดว่าเหมือนน้ำอ่ะน้ำเลือดหรืออะไรเดียก็คือแบบพันรอบๆอ่ะจะเป็นไฟก็ไม่ได้หรือมันใครเคยดู Prince of Persia มั่งอ่ะรู้จัก Prince of Persia ว่ามันเหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้เป็นของ Assassin's Creed นะครับผมมาเดี๋ยวลองดูลองถือในล็อบบี้แบบนี้ดิปึ๊บคนเข้ามาส่องกันเป็นไง จวบ มามีดเล่มน้อยนะโคตรเท่ บอกเลยนะครับผมมีดเล่มนี้นะถ้าเกิดใครมีนะครับยังทันนะครับผมวันที่11นะครับผมยาวๆไปเลยนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าถ้าเกิดมันหมดแล้วมันก็จะไม่กลับมาแล้วนะครับผมGM บอกมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่ามีดเล่มนี้นะครับผมถ้ามีก็มีซะเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยเก็บไว้เลยนะครับผมมีดเล่มนี้นะโชว์ความเจ๋งก็เฮ้ยไอ้นี่มันผ่านกิจกรรม Assassin's Creed มานี่หว่าประมาณนี้เลยนะครับและสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตอบคำถามนะก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับพี่สอนตอบคำถามไปแล้วนะครับผมตอบถูก 100% เลยนะครับผม ประมาณนี้เลย แล้วก็วันนี้นะครับผมก็เริ่มเก็บนกวันที่5นะครับผมแล้วก็ปืนวัน12วันนี้วันที่12เหมือนกันนะครับพล13ก็รับกล่องทางด้านของทดสอบผู้รอดชีวิตนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม ชิลๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แหละโอเคและสำหรับคนที่อยากมีเพชรเยอะๆแบบพี่นะครับผมก็เติมคือพี่เพชรพี่ก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่คือก็มีตลอดนะครับเพราะว่าเราเติมแบบรายเดือนแล้วเงินมาจากไหนก็เกม Happy Dummy นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะ โหลดไปเก็บ coin เยอะๆมันแลกเป็นเงินสดได้เติมค่าโทรศัพท์หรือจะเติมเข้าบัตร แอป True Money Wallet นะครับก็โอนเข้าธนาคารได้นะโอเคประมาณนี้ขอแนะนำเลยนะครับผมก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับติดไว้ก็ไม่เสียหายนะครับผมบอกเลยนะครับมีดเล่มนี้โคตรดีนะครับผมเป็นของแรด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับผมอย่าลืมไปจัดนะมีดนะครับผมแลบอกเลยว่าแล